ทุกคนวันนี้
สวัสดีค่ะ น้องปลายฝน
หนูมีลูกโป่งสีชมพูด้วย
ทำอะไรเนี่ย ร้านเราทำไมเงียบจังเลย <laughs> แม่ค้าว่างมากเป่าลูกโป่งเล่น ขายอะไรมั่งคะ
ขายน้ำโค้กกับลูกชิ้นนึ่ง
ลูกชิ้นนึ่ง
มาดู
ไหนน่าทานไหม แม่ค้าน้อยอย่าเพิ่ง โอ้ เปิดได้ด้วย เก่งค่ะวะ
นี่
โอ
สีส้มกับอะไรนะ
้ สีแดง หมูเนื้อ แล้วก็ปลา
เหลืองแล้วก็ปลา
อะไรอีกนั่น
ก็เนื้อ
มะม่วงดองก็มีนะคะ
ใช่
มาอาฟ้ามา
จิ๊บหนูจะปิด
ระวังระวัง
อุ้ยเนาะ
อันนี้มะม่วงดองของคุณยาย คุณยายน้องไปฝนเอามาฝากขายนะคะ ลูกค้าไปไหนหมดเนี่ยลูกค้าเนี่ย
แต่ขายอันนี้ด้วยนะ
ขายอะไรอ่ะ
ขายขนมด้วย
ขนมด้วย
นี่
อันนี้ขนมอะไร
ขนมนี้เหรอ
ใช่
ขนมเลย กุ้ง
กุ้ง
แจ็ค
อืม
ถั่วลันเต้า
เออ
ปู
เออ
ถั่วลันเต้า
อืม
แล้วก็ขายห่วงยา
ห่วงยางด้วย
ง
โอ้ หมดหน้าเล่นน้ำหรือยังเนี่ย
แล้วก็ ขายกางเกงช้างด้วย
โอ้ เกงช้างก็มีนะคะ
แต่ขายอันนี้ด้วยนะ
น้องไปฝนขาย
ขายของเล่นด้วย
ของเล่นด้วย ของเล่นก็มี
นี่
โอ
ขน้มด้วย หมากฝรั่งนั้นเนี่ย แม่อันนี้รสอะไร
รสสตรอเบอรี่
กล้วย
กล้วย
อะไรอะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเขียว
ส้ม
ส้มบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
ก็มี
ใช่บลูเบอร์รี่เหรอ
ใช่เป็นรูปบลูเบอร์รี่
เหรอ
และก็ขายอันนี้ด้วย ลูกแก้วแล้วก็มีนี้ แล้วก็ลูกแก้วแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะสองอันนี้
อันนี้คือตัวอะไร
ตัวไหน
นี่แหละ
กบ
กบ
กบเหมือนกัน
โอ้ ลมเย็นดี
กบเหมือนกันนะคะทุกคนอันเนี้ย
เมื่อคืนฝนตกวันนี้ลมเย็นดีมาก
ทุกคนมาดู มีกบหรือมีกบอีกตัวหนึ่งด้วยสองตัวเนี้ย เป็นเพื่อนกันแล้วมีผึ้งด้วยนะ ผึ้งผึ้งผึ้งก็มีกบอีกตัวหนึ่งสองตัว
โอ้ เยอะจังเลยนะ
อ่ะ ไอเนี่ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
ของขายเราเยอะนะ นี่
แต่เรามี
เปิดเป็นร้านทุกอย่าง20
นี่ด้วย
กระดิ่งกิ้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 งของเด็กน้อย
ใช่แล้วก็มีลูกอมด้วย
ลูกอมทางนี้ล่ะทางนี้มีอะไรมั่ง
ลูกอม มี ลูกอมกับอะไรอ่ะ
อันนั้นคือลูกอะไรอ่ะแดงๆอ่ะ
สตรอเบอรี่ด้วยวะ
ไม่ใช่
เอดาด้วยว่ะ
เชอรี่ไหม เชอรี่เชื่อมไหม
ใช่ แต่วันนี้เป็นลูกอมปาก
อมปาก
กะลูกอม
แล้วอมยิ้มยิ้มยังไง ยิ้ม
สีม่วงกับสีฟ้าสีฟ้ากับสีเขียวด้วยมีสีเขียวด้วยสีเขียวอีกอันนึงก็มีสีฟ้าอีกอันนึงก็มีสีฟ้าอีกอันนี้ก็มีแต่สีชมพูมีอันเดียว สีม่วงก็มีอันเดียวนะ แต่ว่าสี
หมดยังหมดยัง
ลูกอมปากลูกอมปากมีสีม่วงกับสีม่วงอีกอันนึงแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีแดงแล้วก็สีฟ้า
หมดหรือยังรีวิวหมดหรือยัง
มีนี่ด้วย
อันนี้คืออะไร
ลูกอมเหมือนกัน
อมเหมือนกัน
แล้วก็ อะไร
ถั่วปากอ้า
ถั่วปากอ้า
ใช่
ก็
เชอรี่เปล่า
เชอรี่เปล่า แต่นี้นะคะ
คือถั่วอะไร
ถั่วเหลือง
โอเค
ถั่วเหลืองที่เราไป เอาให้ป้าโอ๋น่ะเหรอ
ใช่
ป้าโอ๋เอาไปทำอะไร
ป้าโอเอาไปใส่ข้าวเหนียวมูน
แล้วก็มี
โอ้รถวิ่งเร็วจังเลย
ข้างหลัง
ทำไมขี่เร็วจังเลยคะ
มาแล้ว
เต่าทองอ้าวทำไมได้ไปซ่อนอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ้าว
ไหนดูสิ
ซ่อนอยู่ข้างหลัง
โอ้
ดูฝั่งนี้ให้เยอะๆด้วยนะ
ลูกค้าก็ไม่เห็นแล้วแบบนี้เนาะ
ใช่
เอามาห้อยไว้นี่
เราว่าพ่อเอาห้อยไว้ข้างหลัง
ลืมสินั่น
กว่า ไม่สีฟ้าสีฟ้าเหมือนกัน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 แล้วก็สีชมพูเหมือนกันสีชมพูเหมือนกันสีชมพูเหมือนกันแต่สีเขียวมีอันเดียว ไม่มีเพื่อน เพื่อนสีฟ้ามันก็อยู่กับสีชมพูกับสีเขียว แล้วก็มี ปืนฉีดน้ำ
ปืนฉีดน้ำ
ก็มีอะไร
ขนมอะไร
ขนมปลาด้วย
ปลา
ปลาเห็นไหมหางปลา หางปลาเหรอเนี่ยแม่
เขาทำเป็นรูปตัวปลา
ใช่แล้วก็มี ข้างในมันเป็น
ผง
ผง แล้วก็นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดเม็ดคือเม็ดใส่ลุงที่เป็นเม็ดใส่ลุงอ่ะ
เม็ดใส่ลุงอร่อยไหมล่ะ เหรอ
หนูเคยกินนะ
เหรอ ไหนไหนมีอันไหนอีกหมดหรือยังรีวิวหมดหรือยัง
อันนี้ด้วย
อันนี้ขนมอะไร
ขนม
ขนมแท่ง
ใช่เป็นแท่งแท่งแบบหลอดอะ
อร่อยไหม
แล้วก็ อร่อย หนูเคยกิน แล้วก็มีลูกอมด้วยนะ
ลูกอมโบราณ
โบราณของโบราณทุกอย่างเลย
อันนี้คืออะไรมะขาม
มะขามได้ปะ
มะขามบ๊วยมะขามแช่อิ่มมะขามบ๊วย
โรยน้ำตาลด้วยความอร่อย่ด้วย
ใช
แล้วก็มี ลูกอม
ลูกอมอะไรคะ
ลูกอมดาวกับลูกอมอะไรนะ
ลูกอมสายลุงโอ้ตรงนี้เย็นจังเลยเดี๋ยวจะผูกเปลให้นอน
อันนี้ก็เป็นดาวอันนี้ก็เป็นดาว อันนี้ก็เป็นดาวอันนี้ก็เป็นดาวแล้วอันนี้พวกนี้เป็นตัวอะไร
วงกลม
วงกลมที่เป็น
ห่วงยาง
ห่วงยางแล้วนี่ไข่ขี้เกียจ
อันสุดท้าย ไข่อะไรนะ
ไข่ขี้เกียจ
<laughs> ภาษาไทยเรียกไข่อะไร
ไข่ขี้เกียจ
ไม่ใช่ภาษาไทยเรียกไข่อะไร ที่เกียมเรียกตัวอะไร จิ้งอะไร
จิ้งเหลน
จิ้งจก <laughs> ไม่ไง
จิ้งจก แล้วก็มีขนมพวกนี้เป็น
อันนี้รีวิวไปแล้
สีฟ้ากับ
ว
อ๋ออันนี้สีน้ำเงินเป็นแจ็คใช่ไหมแล้วก็ อันนี้สีแดงเป็นกุ้ง สีเขียวเป็น ถั่วลันเตา
อัน กุ้งนี่เขาเรียกว่าฮานามิ
ฮานามิ
สีเขียวถั่วลันเตาบันบัน
มันบานเลย
อันนั้นก็ปูไทย
ปูไทยที่หนูเคยกิน
ใช
ที่
่
เราเอาไปนาเหรอ
ใช
แม่พรุ่งนี้ไปนาไหม
่ ขายลูกชิ้นหมดจะพาไปบนไม่รู้วันไหน ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้
เราจะได้ไป แล้วเราจะได้ไป
ไปเกี่ยวข้าวกัน
เหรอ แล้วก็
อ่ะ
ปูไทยแล้วก็นี่ใช่ไหมถั่วลันเตาเหมือนกัน
บันบันถั่วลันเตาอ่ะโอเคจบการรีวิววันนี้
มารีวิว
ฝากหน่อยฝากหน่อย อันนั้นพรุ่งนี้จะพารีวิววันนี้รีวิวแค่ข้างหน้าก่อนโอเคไหมคะ โอเควันนี้รีวิวแค่ข้างหน้านะคะฝากหน่อย
ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซ่อมน้องปลายฝนด้วยนะบายบายปิกาบูปิกาบู
<laughs>
ปิกาบู ปิกาบู